เรื่องของความร่ำรวย
วันที่ สิบเจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตลาดเทศบาลตำบลทุ่งยาว จังหวัดตรัง บรรยากาศคึกคัก ไปด้วยผู้คนนับพันค่ะ ที่มาร่วมงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ประจำปีนี้ และปีนี้มีความพิเศษค่ะ เมื่อนายเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ บินด่วนจากกรุงเทพหลังประชุมครม.มาเป็นประธานเปิดงาน แทนที่นายชวนหลีกภัย ซึ่งเคยเป็นประธานมายาวนานค่ะ นายเฉลิมชัยมาพร้อมสสพรรคประชาธิปัตย์หลายคนรวมถึงสสจากตระกูลโลสถาพรพิพิธ โดยมีนายสมชายโลสถาพรพิพิธ อดีตสสตรังให้การต้อนรับค่ะ
พี่น้องประชาชนนะครับคณะกรรมการจัดงาน วันไหว้พระจันทร์เทศบาลตำบลทุ่งยาวที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้องขอขอบคุณ ท่านพี่ชายผมนะฮะโกนอนะครับท่านสมชายโลสถาพรพิพิธนะครับที่ วันนี้เนี่ย ได้มีโอกาสได้พาผมมาที่ตรงนี้ ต้องขอบคุณท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งยาวนะครับที่ ท่านได้ให้เกียรติให้ผมมาร่วมงานตรงนี้ขอบคุณท่านผู้ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ ที่วันนี้ ท่านได้ให้ตัวแทนของท่านไปอยู่กับผม ท่านสสสุนัชชานะครับสสทำเอง ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมก็เหมือนกับเป็นตัวแทน ของท่านทำเองอีกคนหนึ่งนะครับ ท่านก็คงจะมาหาพี่น้องได้อีกสักสามเดือนถึงสี่เดือนนะครับหลังจากที่ท่านให้ทายาทแล้วนะครับ ผมได้ฟังท่าน ผู้ว่าและก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมา ของวันไหว้พระจันทร์ที่เทศบาลทุ่งยาวได้จัดมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่มีพี่น้องเชื้อสายจีน เข้ามา พัก มาทำมาหากินมาตั้งถิ่นฐานนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับเป็นระยะเวลาเป็นร้อยร้อยปี ถือว่านี่คือส่วนหนึ่ง ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องชาวจีน และก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนผมเองก็เป็นคนจีนครับ ผมเองเนี่ยมี ผมเรียกพ่อผมว่าเตี่ยนะครับไม่ต้องพูดว่าจีนหรือไทยนะ จีนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแม่เป็นไทยนะครับ ก็ ผูกพันกับประเพณีวัฒนธรรมของจีนมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ลืมตามานะครับผมคิดว่าคนจีนที่มาอยู่เมืองไทยนะครับที่ยังมีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยจะนึกถึง เทศกาลของคนจีนเนี่ยไม่กี่เทศกาลหรอกครับที่เราจำได้ ก็มีตรุษจีนนะครับเทศกาลใหญ่ปีใหม่จีนศาสตร์จีนนะครับ เทศกาลขนมจ้างเทศกาลขนมบัวลอยแล้วก็เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยครับ มันมีการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีของ คนชาวจีนที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทยที่ยังมีความรำลึกถึงประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ ในในอดีตที่ผ่านมานะครับ วันไหว้พระจันทร์อาจจะเป็นวันนัดพบของการกู้ชาติของการทำกิจกรรมการเมืองแต่สิ่งนี้ก็คือสัญลักษณ์ของพี่น้องชาวจีน ผมจำได้นะครับตอนผมเด็กๆผมรอวันที่จะถึงวันไหว้พระจันทร์นะครับ ผมรอวันที่จะได้แย่งผลไม้กับพี่น้อง นะครับซึ่งคนจีนที่เข้ามาถ้า หลายๆสิบปีก่อน นะครับจะเป็นคนจีนที่เข้ามาเพื่อทำมาหากินจริงๆหาคนที่จะร่ำรวยเนี่ยยากเพราะฉะนั้นเทศกาลต่างๆนี้ครับเป็นเทศกาลที่ให้ลูกหลานทุกคนได้มีโอกาส นะได้กินผลไม้ได้กินขนมไหว้พระจันทร์นะครับ นี่คือความผูกพัน ของสังคมของพี่น้องชาวจีนที่มาอยู่ในประเทศไทยนะและก็วันนี้พี่น้องทุกคนยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้นะครับผมเชื่อว่าไทยจีนคือเนื้อเดียวกัน นะครับ วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทย เจ็ดสิบล้านคนผมว่าเกินครึ่งนะครับมีเชื้อสายจีนนะซึ่งเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าความผูกพันระหว่างไทยจีนนะครับมันคือเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันทั้งหมด วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับถ้าพี่น้องชาวทุ่งยาวพี่น้องชาวปะเหลียนไม่รักษาตรงนี้ไว้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามมาถึงตรงนี้ได้นะครับผมในฐานะที่วันนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลนะฮะก็ขอถือโอกาสนี้ครับขอบคุณ ทั้งท่านผู้ว่าราชการที่ให้การส่งเสริมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านสสทุกท่านพี่น้องชาวปะเหลียนพี่น้องชาวทุ่งยาวนะครับ ที่พวกเรา ให้การสนับสนุนและก็ส่งเสริมกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดตรังนะครับ และถ้าผมมีโอกาส ผมก็จะพยายามที่จะมาตรังให้บ่อยๆให้มากขึ้นนะครับทางกิจกรรมสิ่งต่างๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดตรังให้มากขึ้นนะครับเท่าที่ผมสามารถจะดำเนินการหรือทำได้นะครับ ก็ฝากผู้ผมขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาความภาคภูมิใจตรงนี้ครับนะไว้อยู่คู่กับพี่น้องชาวตรังตลอดไปนะครับ และก็ขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จ ดังที่ท่านได้ตั้งใจไว้ทุกประการและก็ขอให้งานนี้มีการสืบสานต่อไปในอนาคตอีกเป็นร้อยๆปีในวันข้างหน้านะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานโครงการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
และในโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
สอง
หนึ่ง
และนี่คือนะครับโครงการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับขอบคุณด้วยนะครับที่ทุกท่านมาร่วมกันนะครับเข้าสู่พิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ
ท่านปลัดนะคะท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
รวมไปถึงนะครับพ่อบ้านพ่อเมืองของเรานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับท่านทรงกฎสว่างวงศ์ครับเจ้าของพื้นที่ของเรา
นี่แหละค่ะ
และการปรากฏตัวของนายเฉลิมชัยสร้างความฮือฮาในหมู่คอการเมืองท้องถิ่นค่ะ หลายคนตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็นสัญญาณการเปลี่ยนขั้วอำนาจในจังหวัดตรังจากตระกูลหลีกภัยมาสู่ตระกูลโล่สถาพรพิพิธ ทั้งนี้นะคะ บรรยากาศงานยังคงสนุกสนานค่ะ มีทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม อาหารพื้นเมือง และขบวนพาเหรดอันยิ่งใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการสาธิตการทำขนมพื้นบ้าน อย่างขนมตุบตับ และขนมกัวทอด หรือเต้าหู้ทอด แจกฟรีให้ผู้ร่วมงาน สร้างความสนใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ ชาวตรังร่วมสืบสานประเพณีอันเก่าแก่นี้ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สะท้อนให้เห็นถึงพลวัตของสังคมไทย ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมไว้ ควบคู่ไปกับการพัฒนาการทางการเมืองค่ะ